แถวนั้นนี่มีค่ายมวยดังๆเยอะนะพี่แบน
โอ้โห
เส้นทางตรงนั้นน่ะสักหอมศิลป์ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละ
แถวๆนั้นนะวัน
แถวบางปะกงแถวตรงนั้นน่ะ
วันก่อนเพิ่งเจออาจารย์ตุ้ม
ครับ
บอกอาจารย์ตุ้มยังทำมวยอยู่ใช่ไหมยังทำอยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
โอ้โหไปเจอที่ช่องเจ็ด
ครับแถว อ่ะแถวนั้นนี่ดงมวยเลยนะฮะบ้านของอ่าพี่พี่ก้องพี่พี่มาศอะพยัคฆ์อรุณเนี่ย
เออ
ก็อยู่แถวนั้นแหละครับบางปะกง ฮะ เขตติดต่อกันครับ
เอา
กันนะครับ
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่แปดมาดี้บางแสนไฟกลับมุมแดงก้องภพสอกิจรุ่งโรจน์มุมน้ำเงิน โอ้ครับมวยคู่นี้จะลงเอยแบบไหนครับ จะเป็นประเภท มุมแดงผ่านตลอดหรือเปล่า เออเอาเดี๋ยวได้รู้กัน
ครับ ตอนนี้มุมน้ำเงินนี่ฝากความหวังไว้ที่อาจารย์ประกิตอะ จะตีไข่แตกไหมน้ำเงิน
อ่า กอดปัดในตีเอาละครับมันต้องอย่างนี้ครับปล่อยตัวออกตัวสตาร์ทมานี่ใส่เลยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องคิดมาก
ครับ
คิดแล้วลุยเลย
เกิดมาลุยเกิดมาลุย มาดี้นี่จากอิหร่านนะครับมุมแดงนี่จากอิหร่านนะครับ
อ่า
แหมอิหร่านนี่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่แบน
เออ
เอ่อต่อยมวยไทยนี่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะอิหร่านนะ
นะฮะ
เออ
เดี๋ยวนี้นี่นักนักมวยอิหร่านนี่ เริ่มที่จะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสังเกตนะครับ
อ่ามากมาก อิหร่านมากกว่าอิรักนะ
เออมากกว่าเยอะเลยโอ้นะ
อ่ามากกว่ามากกว่ามากกว่า ครับ
มาชกทั้งรายการวันก็เยอะรายการของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็เพียบอ้าวมา
ครับ และเก่งด้วยนะเก่งด้วยนะ
เออนะน้ำอดน้ำทนนี่ไม่ธรรมดาครับ มาดี้ดูครับดูครับดู เดินเข้าหาครับมาดี้ นี่ครับอ้าวโอ้โหศอกมีเหมือนกันครับ
โอ้สอระยะ
ก้องภพ
ระยะประชิดครับ
อ้าวมาตี
เอาแล้วครับคู่นี้
นี่ครับนี่ครับโอ้โห ไม่ยอมกันง่ายๆครับมวยคู่นี้ เดินเข้าหาครับมาดี้ ได้ลูกขยันนะครับ ดังนั้นก้องภพอย่าถอยเยอะอ้าวปักศอกเอาไว้ ตี
ช่วงปลายยกแรกครับ แม่อาวุธใส่กันแบบใกล้ๆเลยครับคู่นี้ หมัดของมาดี้
อ่า ดูครับโอ้โหดูดูร่างกายดูแผ่นหลังของมาดี้นี่ไม่ธรรมดาครับ
กองพบ ครับ ปึกเลยครับปึกโอ้ยลูกแทงเข่าของก้องภพ นี่ครับเสียบซ้ายเสียบขวาครับอ้าวเสียบซ้ายขวาอีกทีหนึ่ง มาดี้รัดเอวรัดเอวครับมาดี้ มาดี้โยกเข้าหา ยิงหมัดขวา รวบรวบครับล็อก ล็อกเอว ตีกันไม่ได้
อ่าตีไม่ได้แยกออกมายังเดินเข้าหาครับมาดี้เน้นหมัดเอ้า แม่แต่ว่ากองภพนี่กอดรัดฟัดใน นี่นะ โอ้ครับหมดยกที่หนึ่ง
อ้าวพักให้น้ำกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ยกที่สองเริ่มแล้วครับ แดงมาดี้บางแสนไฟท์คลับ จากอิหร่านครับเห็นกวาดลานลงไป
อ้าว
น้ำเงินก้องภพ ส.กิจรุ่งโรจน์
เริ่มเน้นหมัดมากขึ้นแล้วครับมาดี้ยกนี้ลุยมากขึ้นกว่าเดิมแต่หลังจากที่ช่วงพักยกนี้พักพวกพี่เลี้ยงบอกว่าต่อยเลยครับเอา
โอ้ครับ
เอาลุกขึ้นมาครับเน้นหมัดมาอีกแล้ว นี่ครับรัดเอวที่ต้องระวังให้ดีครับ อย่าไปหักหลัง เอาลำตัวมา
นี่มาดี้ใช้ร่างกายครับใช้ร่างกายเข้าเข้าชนแล้วครับตอนนี้ครับ
เอาเอา
นี่ครับมั่นใจสภาพร่างกายครับ ก้องภพอาจจะต่อยมาเยอะกว่าครับดูครับ เบียดไปเบียดมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับดู
ครับ แล้ว
ชนครับชนครับบอสเบล สั่งลุยเลยครับ
นี่ครับ
แพ้ชนะไม่รู้ครับชนอย่างเดียว
อ่า
ฮุกซ้ายชายโครงก้องภพหวดขวามาซ้ายชายโครงอีกแล้วครับ ต่อยขวาอีกทีหนึ่งก้องภพพยายามจะบวกครับพยายามจะบวก แม่อยู่ที่อยู่ที่ร่างกายด้วยครับพี่แบนคู่นี้ครับ
โอ้โห นั่นนะสิคือคือเขามั่นใจอะว่าร่างกายดีซ้อมดีนะครับถึงกล้าเดินชนแบบนี้
เออ ครับ อาวุธของก้องภพจะหยุดมาดี้อยู่หรือเปล่าครับเพราะมาดี้นี่มีฮุกซ้าย
อ่า โอ้โห
ตัดลำตัวครับ ตัดลำตัวซี่โครงซี่สุดท้ายครับ
อ้าวทนได้ทนไปทนได้ทนไปอ้าว
น้ำมันต้องเต็มถังนะครับ
โอ้โห
ก้องภพ อ่าน้ำมันเต็มถังเต็มสูบหรือเปล่าครับ
อ้าว โดนนะโดนเยอะนะฮะก้องภพ
เอ อ โอ้โหครับ นี่ครับเนี่ยฮุกซ้ายลูกเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเริ่มเริ่มช้าลงแล้วก็เริ่มจุกแล้ว
อ่าก้องภพ ศอกอีกทีนึงครับ อ้าว จะหยุดอยู่ไหมจะหยุดอยู่ไหมก้องภพ
อ้าว
จะหยุดความโหดของมาดี้ลูกไหน
โอ้โหครับมาดีมาดียังเดินยังเดินกดดันเอามาเสียบเข่าสู้ครับก้องภพ
นี่ครับ
อ้าวยังมีโต้มีเถียง โอ้โหเจอบิดล้มกลิ้งเลยเอา
<laughs> โอ้ยครับเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เป็นไงครับเป็นไงครับ มาดี้แกชนอย่างเดียวแข้งซ้าย เอาก้องภพ ได้ไหม ได้ไหมครับ
โอ้
แข้งขวาโอ้ล้มทั้งยืนเลยครับ
โห มาขวาลูกนี้สวยงามครับก้องภพ
มาเตะขวาดอกนี้นี่บ่งบอกถึงว่าพละกำลังยังยังเหลืออยู่นะครับ
เอ อ
อ่ายังมีพละกำลังอยู่
เอาอีกยังไม่พอ
แต่แกทะเลาะไม่เลิกครับมาดี้ไม่สนครับชนลูกเดียว รวบแล้วครับรวบแล้วรวบแล้ว หมดยกที่สอง
ยกสุดท้าย อ่านะครับ อีกสามนาทีครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับมาดี้เดินเข้าหาเหมือนเดิม มาแต่ว่านี่ครับก้องภพเตะสกัดเอาไว้ ทำแล้ววนออกข้างครับ
ก็ต่อยแบบเกมทรงเดิมครับมาที่เดิน ก้องภพ ตั้งรับ มีทีบออกข้างวางแข้งเกี่ยวอ้าวเสียหลักไปนิดนึงครับ มาที่ลุยอีกลุยอีกครับจอยาง
โอ้ยยังเฉยอยู่ครับก้องภพยังทนไหวอย่าอย่าหนีเยอะอย่าหนีเยอะเอา หันล่างเข้าไปครับมามาดีนี่แกได้ลูกขยัน ชวนทะเลาะไม่เลิกครับมาดิ
ครับ ได้ลูกขยันและได้ลูกชนครับลูกเบียด จังหวะทีบทีบ
ลากลากมา
วางแข้งครับทางด้าน ก้องภพ เตะขวาอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โห โอ้โห เสียงดังฟังชัดอ้าวมา
นี่ครับเตะไปเรื่อยครับออกอาวุธไปเรื่อยครับ
ยังเดินครับยังเดินกดดันครับมา ในขณะที่ก้องภพก็สู้พลางถอยพลาง
<laughs>
เจอบทหนักๆเข้าไปนี่โอ้โหออกอาการเหมือนกันนะครับเริ่มหายใจทางปากแล้ว นี่ครับ ยังเดินครับยังเดินเข้าหามามาชวนแรกตลอดครับอาศัยร่างกายบดเข้าไป
ครับเวลาเหลือน้อยแล้วครับเวลาเหลือน้อยแล้ว มาที่ฮุกซ้ายยับซ้ายคืนครับก้องภพเตะขวาคืน ลัดลัดครับลัดครับมาดิ
อ้าว แตะมือ
มาดิโอ
สงบเสิร์กเหลือถีบซะเลยนี่แน่
้ ครับมาดิไม่สนครับ
เออลุยอย่างเดียวครับมาดิ อ้าว ใกล้ครับใกล้ครบยกแล้วอีกนิดนึง
<laughs> หมดยกสุดท้ายครับโอ
เรี้ยบร้อยครับท่านผู้ชม
ยเอาละครับ ครับ
นะครับ คะแนนอยู่ที่มือผมแล้วครับ ผลการตัดสินของมวยคู่ที่แปดนะครับ ผู้ชนะได้แก่ มุมแดงมาดี้บางแสนไฟท์คลับ